สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มาส่งพี่นุ่นนะคะ เคสด่วนตอนเย็นนะคะ ที่ปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวให้พี่นุ่นแนะนำตัวเองนะคะมาว่าว่ามารับเคสที่ไหนได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้พี่นุ่นแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นุ่นนะคะ วันนี้พี่นุ่นมารับเคสด่วนนะคะ อ่าที่ปทุมธานีค่ะคลองสิบนะคะ เอ่อพี่นุ่นเรทเงินเดือนอยู่ประมาณสองหมื่นค่ะ แล้วก็โอทีวันละพันนะคะ แล้วก็ ค่าข้าวร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ พี่นุ่นได้มารับเคสกับศูนย์เมตตาเป็นความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ นี่เป็นเอ่ออยู่ศูนย์เมตตานะคะแบบว่าเป็นกันเองมากค่ะ
<laughs>
แล้วก็อาหารการกินดีมากค่ะ
ใช่
อบอุ่นค่ะ ถ้าอยู่ในศูนย์เมตตา
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่นุ่นนะคะ
ค่ะ
ขอขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ขอให้พี่นุ่นมีความ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้พี่นุ่นมีการทำงานที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ขอให้นายรักนายหลงนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจสมัครงานสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ